เราจะรู้ได้ไงว่าค่าใช้จ่ายอะไรของเราเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้บ้างมีเกณฑ์ไหมครับผมเข้าใจว่าถามถึงบุคคลเนาะและเกณฑ์ที่ผมให้เป็นแบบภาษาคนแล้วน่าจะเข้าใจง่ายที่สุดคือ 1 คือมันเป็นค่าใช้จ่ายที่สัมพันธ์กับรายได้สัมพันธ์กับรายได้แปลว่ามันทำให้เกิดรายได้ไหมล่ะรายได้ที่เรากำลังยื่นภาษีสมมุติผมพูดว่าขายของออนไลน์ค่าใช้จ่ายที่ทำให้เกิดการขายของออนไลน์มีอะไรซื้อของค่าส่งค่าแพ็คค่าโฆษณาค่าจ้างพนักงานจ้างขนส่งจ้างอะไรเงี้ยพวกนี้เป็นรายจ่ายหมดใช่สัมพันธ์อันนี้คือประเด็นแรกที่ไม่สัมพันธ์คืออะไรถ้าเมื่อกี้พูดว่าขายของออนไลน์ค่าเทอมลูกจะไม่สัมพันธ์ค่ากินอยู่เที่ยวใช้ของชีวิตเราปกติจะไม่สัมพันธ์นึกออกนะครับเพราะมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันไม่ได้เกี่ยวกับการก่อให้เกิดรายได้ประเด็น2คือเพิ่มเติมคือไอ้พอว่าคำว่าสัมพันธ์เนี่ยมันมีความสำคัญต่อด้วยก็คือว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมันต้องมีหลักฐานพิสูจน์เพราะเรากำลังจะหักค่าใช้จ่ายคำนวณต้องมีหลักฐานบอกด้วยว่าเอ้ยเนี่ยมันคือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงคำว่าเกิดขึ้นจริงมีอะไรมาพิสูจน์หลักฐานคืออะไรก็คือหลักฐานการจ่ายที่บอกได้ว่าใครรับเงินสองเรื่องนี้นะครับเป็นคีย์หลักสำคัญแล้วกันนะเกี่ยวข้องไหมพิสูจน์ได้ไหมถ้าได้ทั้งคู่ถือเป็นรายจ่ายทางภาษีได้อันนี้คือเบสิกนะครับ